สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัว lazada นะครับ ว่าเวลาเราจะสั่งซื้อและผ่อนสินค้าเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับผมขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ช่อง Search นะครับแล้วจากนั้นก็พิมพ์ตัวอย่างง่ายๆอย่างซูลูนะครับ เลือกสินค้าขึ้นมานะครับ ลองเลื่อนลงไปดูด้านล่างว่าเป็นชื่อร้านของ The Puffin House หรือเปล่า แล้วก็กดเข้าไปในร้านนะครับ จากนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลือกสินค้าชิ้นที่ต้องการได้เลยนะครับผมสินค้าใน lazada เนี่ยจะอัปเดตตรงกับของเว็บไซต์ที่เป็นสต็อกสินค้าหลักของเรานะครับ เมื่อได้สินค้าแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่สินค้านั้นแล้วก็เลือกสีกับไซส์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นที่เลือกเสร็จแล้วลูกค้าก็กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม ก็เลือกกดชำระเงินได้นะครับ กรอกที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลือกวิธีการจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้ามีโค้ดก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับ รายละเอียดขั้นตอนการผ่อนเนี่ยสามารถดูได้ที่ด้านล่างนะครับเขาจะเขียนไว้อยู่เลยในแต่ละธนาคารว่ามีธนาคารไหนบ้างที่สามารถใช้ผ่อนได้ ธนาคารทั้งหมดที่โชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นดอกเบี้ย 0% 3 เดือน 6 เดือนและ 10 เดือนทั้งหมดนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ผมว่าลูกค้าใช้ธนาคารไหนนะครับ หลังจากที่เช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดสั่งซื้อนะครับผม ถ้าผ่อนชำระให้เลือกหัวข้อแรกว่าเป็นผ่อนชำระนะครับ จากนั้นเลือกธนาคารที่ต้องการผ่อนชำระครับผม ก็จะมีธนาคารตามที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็แทบจะเรียกได้ว่าครอบคลุมเกือบทุกธนาคารเลยครับผม เมื่อเลือกธนาคารที่ต้องการได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เลือกที่ตัวเลือกการผ่อนชำระนะครับผม ตรงตัวเลือกการผ่อนชำระเนี่ยลูกค้าจะสามารถเลือกได้เองนะครับ ว่าจะเอา3 เดือน 6 เดือนหรือ 10 เดือนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับ ระยะเวลานี่แล้วแต่ลูกค้ากำหนดเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กรอกข้อมูลบัตรเครดิตทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นลูกค้าก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้าการชำระเงินและ OTP นะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ลูกค้าก็สามารถรอสินค้าส่งของถึงที่บ้านได้เลยนะครับผม